PlayStation สี่ บอร์ดเก่ายังเล่นเกมไหวอยู่หรือไม่ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะคำนึงในการเล่นเกมใช่ไหมล่ะครับ แต่ก็คิดว่ามันอาจจะเล่นเกมไม่ไหว แต่ก็ต้องคิดคำนึงว่ามันคือเครื่องเกม ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม jun Fun clip นะฮะ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ PlayStation โฟร์ รุ่นเก่าๆ ก็ยังเล่นเกมได้เช่นกัน แน่นอนนะครับว่าเกม PlayStation โฟร์ นะครับผมก็เป็นเครื่องเกมคอนโซลที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และก็ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักเครื่อง PlayStation โฟร์ นี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเท้าความก่อนนะครับว่า PlayStation โฟร์ นั้นมีหลายรุ่นเหลือเกินนะครับ ในรุ่น หนึ่งพัน และก็บอร์ด หนึ่งพันสองร้อย นะครับผมก็จะพัฒนามาอีกรุ่นหนึ่งนั้นก็คือรุ่น Slim นะครับผมอีกรุ่นหนึ่งนั้นที่เป็นใหญ่สุดนั้นก็จะเป็นในรุ่นของบอร์ด Pro นะครับรุ่นแรกๆนั้นก็กลัวว่าจะกระตุกหรือว่าเล่นเกมไม่ได้ หรือว่ายังไหวอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องตอบอย่างชัดเจนนะครับว่ามันคือเครื่องเกมนะครับผมมันจะเล่นเกมได้ทุกเกมที่เป็นแพลตฟอร์มของ PlayStation โฟร์ อยู่แล้วนะครับอาจจะมีกระตุกนิดนึงหรือว่าอาจจะทำงานได้ไม่เสถียรไม่เหมือนในรุ่นใหม่ๆ หรือว่า gen ใหม่อย่างเช่นรุ่น Slim หรือว่ารุ่น Pro นะครับผม PlayStation โฟร์ ในรุ่นเก่าๆ ก็สามารถเล่นเกมได้เช่นกันนะครับผมเพียงแต่ฮาร์ดแวร์ด้านในก็อาจจะเก่า แต่ก็เล่นเกมได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเทียบฝั่ง พี ซี นั้นนะครับผมประกอบคอมหรือว่า พี ซี ขึ้นมานั้น ก็อาจจะเล่นเกมได้บ้าง แต่อาจจะจำกัดในปริมาณเล่นเกมหรือว่าปรับต่างๆนะครับผมนะอันนี้ท่านผู้ชมก็ลองคิดดูหรือว่าวิเคราะห์นะฮะในราคา สามถึงสี่พัน บาทก็ซื้อ PlayStation โฟร์ ในบอร์ด หนึ่งพัน ได้นะครับผมหรือว่า หนึ่งพันสองร้อย นะ ก็สามารถเล่นเกมแพลตฟอร์ม PlayStation โฟร์ รวมถึงเกม Exclusive ได้ด้วย เท่านี้ท่านผู้ชมก็คุ้มมากๆเลยนะครับผมที่จะตัดสินใจไปซื้อ PlayStation โฟร์ ในรุ่นแรกๆ หรือว่าในราคา สี่พัน บาทนั้น ก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับผมสรุปแบบง่ายๆนะครับผมบอร์ด PlayStation โฟร์ ในรุ่นเก่าๆ ก็สามารถเล่นเกมได้เช่นกัน และก็ยังไหวอยู่และก็คุ้มมากในสำหรับคนที่งบน้อยนะครับผมก็สามารถเล่นเกมแพลตฟอร์มที่เป็น PlayStation ได้รวมถึงเกม Exclusive ได้ด้วยนะฮะหวังว่าคลิปนี้ก็อาจจะได้ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อนะครับ ก็อาจจะให้ข้อมูลไปเท่านี้ก็พอนะครับผมสำหรับคนที่ติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมกดปุ่ม Subscribe ให้ด้วยก็ยิ่งดีนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ